เลิกงานแล้วค่ะมื้อนี้คนหลายแฮง อยู่ที่ ตะวันนานะคะ คนเยอะมาก
แกงไงเอสโอแกง
พรุ่งนี้ไปกันต่อนะคะ ที่ลาดกระบังนะคะ ตลาดฉลอง
เอาถุงเลยคะ
<laughs>
มามาถ่ายรูปหน่อย
ไป ขอบคุณกำลังใจนะไว้ที่หลายๆด้วยจ้า ขอบคุณ <laughs> มาส่องกล้องเราทำไม คนหลายหลายแน่นแบบแน่นสนามเลย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ค่ะ มาครั้งก่อน มาครั้งก่อนฝนตกแต่ว่ารอบนี้คือ ปลอดฝน ตอนนี้ก็แฟนคลับ แฟนคลับบัตรเอบีมารอถ่ายรูปกับบอยกับซอค่ะ เยอะมาก ต่อคิวถ่ายรูป <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ยังอยู่ที่ ใจกลางเมืองอยู่นะคะ อยู่ที่ตลาดฉลองกรุง ลาดกระบังนี่แหละคะแนนทองมาบ่ผิด <laughs> พ้อกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนนะคะ